โอมชานติ วันนี้วันที่ 30 เดือนมิถุนายนปี 2023 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้จงเอาหัวใจของลูกออกจากโลกเก่าและสภาพเก่าๆ ลูกจะต้องกลับไปหาพ่อ เพราะฉะนั้นให้จดจำบ้าน คำถามของเมอรีในวันนี้ลูกๆควรจะใส่ใจอยู่กับอะไรมากๆเพื่อที่จะสร้าง state ของลูกให้ดี คำตอบอาหารของลูก ลูกที่รู้คิดนั้นจะอยู่ในโยคะและเตรียมอาหารของเขาด้วยตัวเองและรับประทานสิ่งนั้น ถ้าลูกจดจำบาบาได้ในขณะที่ทำอาหาร และลูกนั่งและรับประทานสิ่งนั้นด้วยความรักอย่างมากมายแล้ว สภาพของลูกก็สามารถที่จะดีมากๆได้ ถ้าลูกทำอาหารในการจดจำบาบา บาบาก็จะเอากลิ่นหอมของสิ่งนั้นได้ ลูกๆที่ทำงานรับใช้เป็นประโยชน์จะต้องตื่นตัวอย่างมากๆ ทำงานรับใช้ทุกๆชนิดด้วยตัวของลูกเอง สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้พูดอยู่กับตัวลูกเอง แล้วและก็พ่อจากเบื้องบน แล้วก็ตรึกตรองมหาสมุทรแห่งความรู้ เก็บสติปัญญาของลูกให้ไม่ว่างเว้น จงมาเป็นผู้ควงวงจรในการตระหนักรู้ในตัวเอง จุดที่สองเราเดี๋ยวนี้จะกลับบ้านแล้ว และนี่ก็เป็นกระท่อมแห่งความทุกข์ ดังนั้นจงเอาการติดยึดของลูกออกไปจากมัน ติดยึดหัวใจของลูกอยู่กับโลกใหม่ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกเป็นอิสระจากความอยากทุกชนิด โดยการทำทั้งสามกาลเวลา ให้ดีด้วยการจดจำพ่อผู้ให้ความสบายแก่หัวใจ ขอให้ลูกเป็นอิสระจากความอยากทั้งหลายโดยการทำสามกาลเวลาทั้งหมดให้ดี ด้วยการจดจำพ่อผู้ให้ความสบายแก่หัวใจ ลูกผู้ที่จดจำพ่อผู้ให้ความสบายแก่หัวใจ จะร้องเพลงว้าวว้าวว้าวอยู่เสมอ ไม่มีความพูดของความทุกข์ระทมสามารถที่จะออกมาจากจิตใจของเขาได้ แม้ในความฝันของเขา เพราะอะไรก็ตามเกิดขึ้น คือว้าวว้าว อะไรก็ตามที่กำลังจะเกิดขึ้น ว้าวว้าวและอะไรที่ก็ตามที่กำลังก็จะเกิดขึ้นก็ยังจะอยู่อย่างว้าวว้าวด้วย ทั้งสามกาลเวลานั้นว้าวว้าวนั่นก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดทั้งหมด เมื่อทุกสิ่งดีไม่มีความอยากสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะลูกนั้นพูดทุกสิ่งนั้นดี เท่านั้นและเมื่อลูกนั้นมีการบรรลุผลทั้งหมดแล้ว การอยู่อย่างเต็มไปด้วยความบรรลุผลทั้งหมดก็หมายถึงการเป็นอิสระจากความอยากทั้งหลาย คติพจน์ในวันนี้ จงทำสันสกาของลูกให้เยือกเย็นที่ไม่มีสันสกาของกำลังหรือความเจ้ากี้เจ้าการปรากฏออกมาเลย ให้ทำสันสกาของลูกให้เยือกเย็นที่ไม่มีสันสกาของกำลังหรือความเจ้ากี้เจ้าการปรากฏออกมาอัจฉะโอมชานติ